Life in a world that keeps changing. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes.
สวัสดีครับ
Show
เพื่อนๆที่ติดตามช่องของเรานะครับ ช่องของคนหัวไม่สุข วันนี้นะครับ ผมก็จะถือโอกาสมาคุยนะครับ วันนี้วันที่1นะครับ ก็เป็นวันหยุดของหลายๆคนนะครับ อยากจะคุยเรื่องของการที่ช่วงโควิดกำลังระบาดอยู่ในช่วงนี้นะครับ ช่วงโควิดระบาดก็ทำให้เกิดความสูญเสียมากมายนะครับ ผู้คนตอนนี้ก็คือมีชีวิตที่ไม่ปกติ ถ้าเกิดเราจะนึกถึงเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ ย้อนหลังกลับไปนิดนึง เราก็เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ ก็คือสมัยนั้นเราก็คงยังเกิดกันไม่ทันนะครับ ที่เป็นโรคเขาเรียกห่าลงเมืองแล้วครับ ตอนนั้นถ้าเกิดผมจำไม่ผิดอ่านจากข้อมูลต่างๆมานะครับหากินเมืองหาลงเมืองอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือเป็นโรคของสมัยก่อน ซึ่งการแพทย์เรายังไม่ทันสมัยเราก็มีคนตายมากมายเกิดจากการเชื้อเนี่ยแพร่โดยทางเดินอาหารนะเป็นระบบทางเดินอาหารก็คือตอนหลังก็คือเรามารู้ว่าโรคอันนี้ก็คืออหิวาตกโรคนั่นเองคราวนี้ด้วยความที่สมัยนั้นเนี่ยเรายังไม่มีความรู้ทางด้านสาธารณสุขทางด้านการแพทย์อะไรก็คงยังไม่มีการพัฒนาอะไรมากมายเราก็ใช้วิธีการว่าอ่ะโอเคเมื่อมีคนตายก็เผาก็เผาแบบสมัยก่อนก็เผากันยังไงเผาแบบกองฟืนกองฟอนอะไรก็ว่ากันไปบางทีก็ศพก็ลงน้ำลงคลองลอยไปตามน้ำตามคลองแล้วมาสมัยก่อนก็กินน้ำกันในคลองใช้น้ำในคลองก็ทำให้เชื้อโรคนี้แพร่ไปอย่างมากมายก็คนก็ตายกันมากมายนะครับแล้วเราก็คิดว่ามันคือโรคของเป็นโรคของห่าลงเมืองใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่จริงๆแล้วก็คือดีๆก็คือว่าเป็นโรควาตกโรคนั่นเองซึ่งกว่าเราจะมารู้กันในภายหลังกว่าจะมีวิวัฒนาการทางด้านการแพทย์ความเจริญเข้ามาในบ้านในเมืองเราทุกวันนี้ก็ถือว่าชีวิตของเราของผู้คนเราเนี่ยก็ดีขึ้นกว่าก่อนมากนะครับทางด้านโดยเฉพาะทางด้านการสาธารณสุขทางด้านการแพทย์แต่ว่าโรคเชื้อโรคเนาะมันก็มีการพัฒนาไปเรื่อยๆตอนนี้เราก็ประสบปัญหากับไวรัสโคโรนา 19 คราวนี้วันนี้ที่ เราจะพูดถึงนะครับ โคโรนาตอนนี้ว่า แล้วประเทศของเราประเทศไทย เราจะทำอย่างไรต่อ นะครับ เราจะทำอย่างไรต่อกับในสถานการณ์แบบนี้มีการแพร่ระบาดมี ผู้คน ติดเชื้อเป็นรายวันจำนวนเพิ่มขึ้น นะครับนี่เราจะป้องกันกันอย่างไรตรงนี้สำคัญ ดังนั้น ตรงนี้นะครับก็คือเราก็จะต้องมาดูว่า จริงๆถ้าเกิดคนที่มี อำนาจบริหารจัดการ ความเป็นอยู่ของผู้คนในประเทศนี้ก็คือรัฐบาล มีนโยบายแบบไหนจริงๆเราสามารถดูจากประเทศที่ประสบความสำเร็จได้ นะครับยกตัวอย่างประเทศอะไรครับตอนนี้ที่ประสบความสำเร็จในการ ป้องกัน ไวรัสโคโรนาได้สำเร็จเป็นอย่างดีตอนนี้เราก็ต้องไปดู ประเทศจีนนะครับซึ่งเป็นประเทศที่พบก่อนเป็นครั้งแรกแต่เขาก็สามารถที่จะควบคุมแล้วก็ตอนนี้ ถือว่ารับมือได้แล้วนะครับอเมริกาก็ถึงอยู่ในขั้นวิกฤตเมื่อ หลายเดือนที่แล้วนะครับปัจจุบัน ก็น่าจะฉีดวัคซีนเกือบจะครบ นะครับเกือบจะครบแล้วอัตราการเสียชีวิตก็ลดน้อยลง และที่ผมได้ข่าวมาล่าสุดก็คือประเทศอิสราเอลนี่เขาก็ ไม่ได้มีความกังวลมากมายเกี่ยวกับไวรัสโคโรนาสักเท่าไหร่แล้วเพราะว่าเขา สามารถฉีด วัคซีนป้องกันให้กับ ผู้คนประชาชนภายในประเทศได้เรียบร้อยเป็นอย่างดีคราวนี้ประเทศเรา เราก็ต้องมาดูว่าเราติดขัดอะไรอ่ะเราไม่สามารถทำให้เหมือนกับ ประเทศอื่นๆได้ที่จะสามารถปกป้องชีวิตผู้คนของประเทศไทยของเมืองไทยเราให้อยู่รอดปลอดภัยจากโคโรนาไวรัสอันนี้ ผู้บริหารประเทศ ถ้าเกิดเราบริหารประเทศนั่นหมายความว่าเราจะต้องรับผิดชอบความอยู่ดีมีสุขของคนในชาติ ถ้าเราจะลดขนาดของประเทศชาติลงมานะครับให้มันเล็กลงมองง่ายๆมันก็คือ บ้านบ้านหนึ่งนั่นเองดังนั้นผู้ที่เป็น รัฐบาลคณะรัฐบาลก็คือพ่อบ้านก็คือหัวหน้าครอบครัวในครอบครัวนั้นๆที่จะต้องดูแล สมาชิกในครอบครัวให้อยู่ดีมีสุขอยู่รอด ปลอดภัยดังนั้นถ้ามีคนในสมาชิกในครอบครัวเสียชีวิตนะครับอย่างเช่นตอนนี้ก็ผมรู้สึก เสียใจมากนะครับที่มีตลก ที่มีชื่อเสียงนะครับสร้างรอยยิ้มให้กับ คนไทยเราเนี่ยก็เสียชีวิตไปก็คือน้าค่อมขอเอ่ยชื่อนะครับขอเอ่ยนามขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ตรงนี้ผมรู้สึกเสียดายแล้วก็ เป็นความสูญเสียที่ประชาชนคนไทยรู้สึกไม่ดีอย่างมากคราวนี้ นะครับกลับมาผมก็มี ความคิดอยู่2อย่างที่จะ เป็นความคิดส่วนตัวของผมซึ่งอาจจะมีประโยชน์ หรือไม่มีประโยชน์ก็ลอง เอาไปคิดดูนะครับเพราะว่า ผมคิดว่าการที่เราจะ สามารถที่จะ ป้องกันโคโรนาไวรัสนอกจากมาตรการที่นำออกมาใช้แล้วเนี่ยถ้าเกิดเราคิดว่าการฉีดวัคซีนเป็นการป้องกันที่ดีอีกวิธีหนึ่งก็รีบทำสิครับมันติดขัดตรงไหนแล้วครับ คนที่มีอำนาจอยู่ในมือสามารถที่จะ บริหารจัดการอะไรได้อย่างรวดเร็วก็ต้องใช้เวลาที่มันรวดเร็วให้มันทันต่อเหตุการณ์ นะครับเพื่อที่จะได้รับมือกับ โรคอันนี้ได้กับโรคไวรัสอันนี้ได้ก็คือมันสปรีดมันแพร่ไปทุกวันทุกวันอย่างรวดเร็วแล้วคราวนี้คนที่บริหารจัดการที่จะไปป้องกันไปสกัดให้มันฟรีซให้มันอยู่แช่แข็งอยู่แค่นี้แล้วก็ ทำให้มัน ไม่ขยายออกไปแล้วก็ทำให้มัน เหือดหายไปหดหายไปนะคนที่ป่วยอยู่ก็รักษาให้หายนะครับแล้วการที่มันจะเข้ามาเนี่ย แบ่งเป็น2อย่างก่อนนะครับก็คือวัคซีนก็คือเรื่องของวัคซีนก็ไปดำเนินการให้มันเบ็ดเสร็จอย่างรวดเร็วไม่ทราบว่ามาติดขัดตรงไหนก็เอาไปถกกันสิครับก็คุณมีอำนาจอยู่ในมือหรือว่าคุณจะให้คนอื่นที่เขา จะปล่อยอำนาจให้กับคนอื่นเขาเข้ามาดูแลก็ได้นี่ครับประชาชนใช่ไหมครับถ้าเกิดเราให้อำนาจเขาบริหารจัดการหรือดำเนินการอะไรก็ มอบอำนาจหรือว่าให้เขาเป็นตัวแทนจัดการไปก็ทำสิครับถ้าเกิดไม่ทำแล้วก็ประชาชนก็ได้รับความเสียหายกันแบบนี้มันก็ รู้สึก มันไม่ได้มีประโยชน์อะไร กับประชาชนมีแต่โทษ กับผู้คนที่จะต้องมาเสี่ยงชีวิตไปวันๆแล้วก็ไหนจะ เกิดความวิตกกังวลโรคประสาท เข้ามาแทนที่ซ้ำ แทรกซ้อนอีกต่างหากนะครับอันนี้พูดถึงมาตรการ ที่เราจะฉีดโควิด วัคซีนโควิดก็ไปดำเนินการสิครับผมไม่ทราบว่าติดขัดอะไรนะครับติดขัดอะไรก็มาชี้แจงสิครับผมเห็นเรื่องบางเรื่องติดขัดมากมายก็สามารถที่ดำเนินการต่อไปจนได้ดันทุลังไว้จนสำเร็จนะครับหลายเรื่องหลายราวนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์นะครับเป็นเงินจำนวนมากมาย คุณอยากได้คุณอยากซื้อคุณมีอำนาจคุณก็ยังทำได้แล้วคราวนี้วัคซีนเนี่ยครับ มันก็มีประโยชน์เหมือนกันประเทศเราถามว่าอยากได้ไหมอยากได้ประชาชนอยากได้ไม่ใช่คนบางกลุ่มด้วยนะครับไม่ใช่คนบางกลุ่มที่อยากได้นะครับคนทั้งประเทศเขาอยากได้ แล้วทำไมไม่รีบจัดการมาล่ะครับ ก็รีบดำเนินการมาสิครับ นี่ผมพูดถึงเรื่องการฉีดวัคซีนการจัดหาวัคซีนนะครับนี่ หัวข้อถัดไปที่ผมจะพูดก็คือหัวข้อที่เกี่ยวกับ มาตรการที่เรา ใช้กับ คน ที่จะไปติด เชื้อโควิดเองนะครับ หลังจากที่เรา เห็นจากไทม์ไลน์เห็นอะไรต่างๆของคนมากมายที่ติด ไวรัสมาเนี่ยครับไม่ว่าจะมาจากต่างประเทศการเดินทางมาจากต่างประเทศ นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นความจริงครับว่ามันคงจะเกิดขึ้นมาเองพัฒนามาจากคนที่อยู่ในประเทศนี้เองคงไม่ใช่มันก็ต้องมีแหล่งที่มาที่ไปนะครับมาจากที่ไหนอะไรยังไงก็สามารถถ้าเกิดเราสามารถตรวจสอบได้ ก็ไปดูสิครับว่ามันมาจากไหนคนที่เปิดไทม์ไลน์ได้ทุกคนเปิดได้ต้องเปิดได้สิครับทุกคน มีหน้าที่ นะครับมีหน้าที่ที่จะต้องเปิดเผยไทม์ไลน์ เปิดเผยความจริงนะครับผมขอใช้ว่าความจริงไม่ใช่ข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงอันนั้นก็คืออาจจะต้องไปพิสูจน์หรือว่ามีการมาหักล้างในภายหลังแต่ความจริงเนี่ยครับไม่ต้องพิสูจน์แล้วคุณพูดความจริงออกมาเลยหรือคุณกลัวอะไร นะครับเราจะต้องไปกลัวอะไรนะครับถ้าเกิดเราพูดความจริงนอกจากว่าในความจริงนั้นมันมีสิ่งที่ไม่ถูกต้องหลบซ่อนอยู่นั่นแหละครับเขาถึงได้กลัว ดังนั้น ตอนนี้เรากำลังมามุ่งหาสาเหตุของการแพร่กระจายของ เชื้อไวรัสโควิดเราก็ต้องทำอะไรให้มันตรงไปตรงมาไม่ว่าคุณจะเป็นใครในกอในขอในคอในงอนะครับถ้าเกิด คุณทำอะไรที่มันทำอะไรลงไปแล้วแล้วก็มีกฎระเบียบที่ว่าทุกคนจะต้องปฏิบัติเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบกติกาที่วางไว้นะครับคุณก็เป็นคนคนหนึ่งมีบัตรประชาชนเหมือนกับคนคนอื่นไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรคุณจะเป็นนักการเมืองเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นอะไรก็แล้วแต่กษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรทุกคนมีสิทธิ์ เป็นหนึ่งหนึ่งเดียวเท่าๆกันทุกๆคนนะครับดังนั้นมีเหตุอะไรเกิดขึ้นมา ก็ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะต้องทำตาม กระบวนการกฎระเบียบของ ที่วางกันไว้ถ้าทุกคนรักษากฎระเบียบนะครับแล้วก็บอกความจริงผมคิดว่า ไม่แค่เฉพาะโคโรนาไวรัสแล้วครับในทุกๆเรื่องมันก็จะทำให้สังคมไทย น่าอยู่มากขึ้น สังคมมันจะโปร่งใสดูน่าอยู่ทำไมขอ อ้างตรงนี้นิดนึงทำไมบริษัทบางบริษัทเนี่ยเราต้องการความโปร่งใส ของผู้บริหารในบริษัทก็เพราะว่า บริษัทดำเนินการเพื่อผลกำไรมีคนมาลงทุน นะครับคนที่มาลงทุนก็อยากได้ผลตอบแทน ดังนั้นผู้บริหารก็ต้องมีความโปร่งใสในการบริหารจัดการแล้วก็สามารถที่ จะตรวจสอบ ข้อมูลนะงบการเงิน การบริหารจัดการทิศทางนโยบายค่านิยมอะไรต่างๆมากมายเนี่ยบริษัทก็ต้องเปิดเผยให้กับผู้ถือหุ้นรวมทั้ง ประชาชนคนทั่วไป แล้วทำไม อาชีพบางอาชีพ ซึ่งต้องรับผิดชอบคนทั้งประเทศ ทำไมคุณถึง มีอะไรที่มันไม่ชัดเจน คลุมเครือ นะครับผม ตั้งข้อสังเกตไว้ตรงนี้นะครับถ้าเกิดทุกคน ทุกๆคนนะครับอยากเห็นบ้านเมืองของเราเนี่ยอยากเห็นประเทศชาติคน รุ่นลูกรุ่นหลานของเรา เป็นคนดี มีการพัฒนา เหมือนอารยประเทศ ที่เขาเจริญแล้วนะครับในทุกๆด้าน แล้วเราเริ่มต้นหรือยังล่ะครับ เราต้องเริ่มต้นจากตัวเราเองวันนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่คุณจะมีอาชีพอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเริ่มต้นจากเราวันนี้ นะครับรุ่นถัดไป ก็จะได้รับดอกผลจากคนที่เริ่มจากวันนี้เริ่มทำสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องในวันนี้ไม่ใช่เหรอครับ และดอกผลที่ดีนั้นก็จะส่งผลให้กับรุ่นต่อไปต่อไปต่อไปนะครับไม่ว่าจะกี่ร้อนกี่หนาวอะไรก็แล้วแต่มันจะต้องดีขึ้นพัฒนาขึ้นแต่ถ้าเกิดทุกวันนี้เรายังติดอยู่ในตรมพูดง่ายๆติดอยู่ในโคลนตมอยู่ใน บ่วงของความโลภ ความเห็นแก่ได้ นะครับ อะไรต่างๆนานา อย่างไรก็แล้วแต่แล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะก้าวพ้นจากตรงนี้ไปได้ แล้วเราจะไปหวังอะไรกับรุ่นลูกรุ่นหลานของเราล่ะครับก็ในเมื่อเรายังไม่ทำให้เป็นตัวอย่างเป็นบุคคลต้นแบบให้กับคนรุ่นหลังดูนะครับยกตัวอย่าง ของความสูญเสียที่เกิดจากโคโรนาไวรัสในตอนนี้นะครับซึ่ง ผม ใน ฐานะประชาชนคนหนึ่งที่เห็นข่าวแล้วผมก็เป็นประชาชนที่อยู่ใน โลกมืดก็ว่าได้ไม่มีใครรู้จักผมแล้วครับแต่ผมเนี่ยมีโซเชียลเห็นถือว่าโอเคมีโซเชียลมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ผู้คนสามารถที่จะพูดได้อะไรได้ถึงแม้ว่าเราจะไม่มี พื้นที่ให้เข้าไป มีสิทธิ์มีเสียง ใน การบริหารจัดการอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในประเทศ เนี้ยพูดง่ายๆในประเทศเราไม่มีอำนาจที่ไปบริหารจัดการแต่เราก็สามารถใช้โซเชียลอันเนี้ยที่จะบอกกล่าวผ่านไปกับ คนบางคนที่สามารถที่จะ รับทราบรับรู้เรื่องราวของความคิดของความอ่านของประชาชนคนอื่นๆคนหนึ่ง ได้นะครับซึ่งผมก็หวังว่า หลังจากผ่านช่วง วันเวลาที่แสนจะยากลำบากนี้นะครับ หลายๆอย่าง ผู้คนจะต้องตื่นตัวนะครับก็ในเมื่อคนบางคนนะครับพยายามแสวงหาอำนาจมาอยู่ในมือทำได้จนอำนาจมาอยู่ในมือนะครับบริหารจัดการก็ในเมื่อคุณทำเรื่องยากๆเป็นเรื่องง่ายไปซะแล้วนะครับเรื่องยากๆก็คือ ทำเขียนกำหนด กฎเกณฑ์อะไร จนให้คนบางคนบางกลุ่มเนี่ย สามารถที่จะมามีสิทธิ์มีเสียงบริหารประเทศอยู่ในกำมือ แต่สุดท้ายสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่มันง่ายกว่าสิ่งนั้นอีกก็คือการควบคุมไวรัสโควิดเนี่ย มันง่ายกว่าหรือเปล่าครับ ไม่ต้องไปเขียนแผนอะไรมากมาย คุณก็บริหารจัดการ โดยการที่มีอำนาจอยู่ในมืออยู่แล้วเนี่ยคุณประชุมกันทุกวันไม่ใช่เหรอครับพูดคุยกันคุณจะประชุมวิสามัญหรือว่าเขาเรียกอะไรวิสามัญหรือว่าไม่ ประชุมแบบ ธรรมดานอกรอบอะไรของคุณอะไรก็แล้วแต่จะเรียกแต่ว่า ถ้าเกิดทำแล้วทำให้มันเกิดประโยชน์ก็ต้องรีบทำนะครับไม่ใช่ให้ประชาชนบางคนซึ่งเขา หาเช้ากินค่ำเนี่ยแสนจะลำบากเนี่ยอยู่กันแบบ ลำบากยากเย็นแสนเข็ญ ถ้าเกิดคุณอยู่บน หอคอยงาช้างคุณจะเห็นแล้วครับว่าประชาชนทุกวันนี้เขาอยู่กันแบบไหนยังไงนะครับแล้วเราก็พูดกันจังเลยว่าคนไทยเราเนี่ย มีแต่ประชาชนคนยากจนเป็นจำนวนเยอะมากที่รวยก็รวยรวยเป็นกระจุกจนเป็นจนก็จนกันกระจายไปทั่ว นะครับแต่ บางสิ่งบางอย่างที่คนที่มีอำนาจบริหารจัดการรู้และก็เข้าใจ แต่ไม่ทำสิ่งพวกนี้ให้เกิดประโยชน์ นะครับช่วย balance ความสมดุล ช่วย ทำให้คนจนสามารถลืมตาอ้าปากได้ ทำให้เศรษฐกิจชีวิตของคนดีขึ้นนะครับสังเกตเห็นได้เลยจาก โคโรนา 19 ที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่าประสิทธิภาพในการบริหารจัดการของคนบางคนของคนที่มีอำนาจเป็นยังไงกับเรื่องบางเรื่องที่ การจัดซื้อบางสิ่งบางอย่างซึ่งผู้คนก็ไม่เห็นประโยชน์ส่วนรวมสักเท่าไหร่ก็ออกมาพูดว่ามันจำเป็นต้องใช้ มันจำเป็นต้องทำ แต่เรื่องบางเรื่องที่มีประโยชน์กับประชาชนคนมากมายนะครับ60 กว่าล้าน ในประเทศนี้กลับ เนิ่นช้า เยิ่นเย้อ ทำให้เกิดความเสียหาย ผู้คนล้มตาย จากการแพร่ระบาดในครั้งนี้ซึ่งผมก็ ขอพูดแค่นี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็ เป็นห่วงเป็นใย ไม่ได้เป็นห่วงใครแล้วก็เป็นห่วงเพื่อนๆร่วมโลกเนี่ยว่าวันเนี้ยผมก็ยังมีโอกาสดีที่สามารถที่จะมาพูดให้กับเพื่อนๆฟังแต่ยังไม่รู้เลยครับว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง นะครับเชื้อโรคที่มันอยู่ รอบๆตัวรอบๆหมู่บ้านของผมเนี่ยมีอยู่ทุกที่ตอนนี้มันจะ เข้ามาติดเราตอนไหนเราก็ยังไม่รู้แล้วร่างกายเราจะสามารถรับกับมันได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ อันนี้ น่าเป็นห่วงนะครับวันนี้ก็ผมขอจบสำหรับคลิป ของคน หัวไม่สุขนะครับไว้แค่นี้นะครับแล้วก็สามารถติดตามคลิปของเราในเรื่องของใหม่ๆที่คนหัวไม่สุขจะนำมาพูดมาคุยนำเสนอกันครั้งต่อไปในวันหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับ บาย
Beautiful.